สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มะลิก็มีเรื่องราวของการปักธูปกลับหัวมาเล่าให้ฟัง ถ้าอยากฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดใจ และก็กดแชร์ให้มะลิด้วยนะคะ คนโบราณเชื่อกันว่าการปักธูปกลับหัวในการกล่าวคำสาบาน จะส่งผลรวดเร็วและรุนแรงกว่าการปักธูปแบบปกติ ถ้าปักธูปกลับหัวในงานศพ ก็เป็นการแสดงถึงความไม่เคารพดวงวิญญาณ และอาจจะหมายถึงการสะกดดวงวิญญาณด้วยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงการเชิญดวงวิญญาณเร่ร่อน ผีไม่มีญาติมารับเครื่องเซ่นไหว้ก็เป็นได้ และการปักธูปลงดิน ยังเป็นความเชื่อว่าให้พระแม่ธรณีได้เป็นสักขีพยานในพิธีกรรมนั้นๆ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดใจหรือกดแชร์ให้มะลิด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์